ค่ะนี่น้องๆของน้องนะคะเนี่ยจัดสดกับเกดไปเลยกับคุณแม่ค่ะนี่เลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าน้องเขารับรถอะไรกับเกดวันนี้กลับบ้าน
เรียบร้อยนะคะ
คันนี้คือมันเป็นแบรนด์หลัก
แต่ว่าแม่ขอเปลี่ยนทะเบียน
เดี๋ยวทะเบียนเกดคุยได้
อืม ฮะ ไม่เป็นไรตัวนี้ได้นี่แหละแม่อยากได้คือโตโยต้าคือโตโยต้ามันเป็นรถที่ไม่เครื่องไม่มีปัญหาน้อยมากที่จะมีแล้วก็
ค่ะ
คันนี้ใช่ไหมเออถ้าอย่างนั้นก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเอาคันนี้ก็ได้แต่ขอเปลี่ยนทะเบียนได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดการให้ค่ะแล้วตอนที่เกดไปส่งรถที่มหาสารคาม
เนาะ
รถเอากลับยังไงคะในตอนส่งเพราะว่าเกดจะได้คุยเรื่องทะเบียนเพราะว่าทะเบียนไม่งั้นก็คือถ้า ใช้อยู่รถที่ไหนรถมหาสารคามไม่รู้
ใช่ใช่เราจะใช้ที่มหาสารคาม
โอเคเดี๋ยวเกดไปส่งรถที่มหาสารคามแล้วเกดไปเปลี่ยนทะเบียนให้เรียบร้อยที่มหาสารคามแล้วไปส่งน้องเขา ให้มันจบเรียบร้อยเลยเป็นเลขใหม่แต่เดี๋ยวหวานหวานหวานโน้ตให้พี่หน่อยพี่อยากเช็คว่ามหาสารคามตอนเนี้ย
ได้ค่ะ ค่ะได้
run ถึงจังหวัดเลขไหนละ
มัน อ่ะมันมีเลขไหนบ้าง
ณตอนนี้ถึง ณตอนนี้มันจะ run ไปเรื่อยๆค่ะแบบสมมุติว่ารถเราตรวจวันหนึ่งก็จะเป็น
ค่ะ เออ
124 125 126เดี๋ยวหนูเช็คแป๊บนึงว่ามหาสารคาม
อือฮึ
run ถึงเลขไหน
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นเลขที่แบบว่า4 5 6ขึ้นอยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วเพราะมันจะเป็นเลขเยอะละ
อ่า ได้ค่ะได้
ขอว่าตัวหน้าไม่เป็น1ไม่เป็น2ไม่เป็นต่ำๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอเครถแบตเต็มค่าโอนอยู่กับเกณฑ์หมดค่ะย้ายทะเบียนทุกอย่างไม่มีคิดเพิ่ม
ค่ะได้ค่ะ
ก็คือ
น้องเขาค่อนข้างจะห่วงเพราะว่ากลัวแบบเขาต้องเรียนหนังสือไปกลัวเงินไม่พออะไรอย่างนี้
อ๋อ
เพราะว่าแม่ก็อาจจะแค่ไปค้าขายเพราะว่ามันทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าแม่เพราะว่ายายอะนอนป่วยติดเตียงอยู่แล้วตาก็ไม่แข็งแรง
ค่ะ
มันต้องอยู่ดูแลคนแก่ด้วยแล้วก็ไปทำมาหากินด้วยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าโอเคนะเงินส่วนหนึ่งเราจะแบ่งเอามาเพื่อ support ลูกตรงนี้แล้วก็ไว้เขาเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าค่ะ
นั่นแหละ
คันนี้ก็คือรถแบตนะเกดไม่คิดอยู่แล้วค่ะแล้วก็ราคาก็คือ309,000ค่าโอนย้ายทุกอย่างอยู่กับเกดหมดไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นบวกเพิ่มเลยค่ะคุณนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก่อนออกก็คือน้ำมันจะให้เต็มถังเดี๋ยวไปส่งถึงนู่นให้น้ำมันเต็มถังก่อนถึงบ้านด้วย
แต่วันเนี้ยแต่วันเนี้ยเลิกที่พี่ที่น้าจะมาออก
ใส่ให้ ค่ะ
ก็คือมันจะมีเลิกอยู่ก็คือถือมาเอาเลิกวันนี้เลยคือบ่ายโมงกว่า
อ่า ได้เลย ได้เลยค่ะ
ก็คือเราทำพิธีออกก่อน
ได้เลยค่ะถ่ายรูปทุกอย่างเลยเอา
เราคือ นู่นนั่นนี่เสร็จสรรพ
เรียบร้อยแล้วก็
อ่า
เดี๋ยววันที่รับรถก็คือคุณน้าจะรับวันไหนหนูสามารถทำได้เลย คือจะพรุ่งนี้มะรืนหนูก็ไปส่งได้เลยแล้วป้ายทะเบียนก็พร้อม
ได้ค่ะ อ๋อ ยังไม่รีบค่ะยังไงก็ได้ค่ะขอให้เรียบร้อย
โอเค ได้ ได้เลยได้เลย
เรียบร้อยค่ะขอให้เรียบร้อยทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยไม่ต้องรีบต้องเร่งอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ดิไม่อยากให้สบายสบายมันจะได้เป็นเขาเรียกว่าเลิกกันเนาะเลิกดีสบายสบาย
โอเค ได้ค่ะ อ่า ค่ะได้
ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือรถคันนี้เดี๋ยวเราไล่อีกรอบนึงก็ขอเวลาคุณน้านะน่าจะไม่เกิน2 วันรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันไหนจะเข้าไปส่งเดี๋ยวหนูจะโทรบอกก่อนให้น้องหวานดิวแล้วก็
ค่ะ ได้ค่ะ
เปลี่ยนป้ายเป็นมหาสารคามให้เรียบร้อยแล้วไปจัดส่งให้ถึงบ้านเลยโอเค
ได้ค่ะได้ได้
ใช่วันนี้วันศุกร์ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าค่ะคุณนะ
ได้ค่ะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวหนูให้เขาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราเอามาถ่ายรูปกัน
เรามาเอามาถ่ายรูปก่อนเอาเลิกก่อนบ่ายโมงโอเคไป
ค่ะ โอเค บ่ายโมง
เป็นไงคะ FC เห็นปุ๊บรับรถกลับบ้านกับเกดได้เลยค่ะที่สำคัญ FC เคสนี้นะคะพอดีน้องขับรถไม่แข็งเดี๋ยวเกดจัดส่งรถให้ฟรีถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายสนใจรถทักหาเกดเลยค่ะบ๊ายบาย